สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเนาะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิงเอางัวมาเลือกเอางัวมาเสือเอางัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้เดินทางมา บ้านกกอกตำบลบัวมาศอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับ เห็นแดงๆงามๆสิครับนี่เป็นงัวของหมอลำสงัดนะครับเนาะครับหมอลำสงัดนี่ หาใหม่พี่ให้น้องนี่บ่มีตัวน้อยๆครับมีแต่ใหญ่ๆแดงๆสิเนาะครับเนาะ มักตัวใดครับราคาถืออกถือใจตัวใดกะจะคอยโทรถามต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อส่วนราคาก็สิพาเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ครับมื้อนี้มีหลายคู่เลยคู่เลยโตครับมีแต่แดงๆงามๆครับนี่เอา ไปพบไปพ้อกับหมอลำสงัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณนั่นแล้วก็สวัสดี FC พี่น้องปองปายสุผู้สุคน FC ของคุณนั่น FC ของ คอกหมอลำสงัดงัวงามเนาะครับ พ้อกันมื้อนี้แดดแปลงๆนะครับเป็นหน้าเทศกาลหลังออกพรรษา หน้าบุญกฐิน ครับมื้อนี้ แม่ลูก3แม่ท้องก็6 7 โต
ครับ
ครับ
พี่น้องครับการรับประกัน
การรับประกันนี่ระบบ สากล ระยะยาวเดือนหนึ่งแต่ว่าขอยกเว้น หมอลำสิขอบอกระบบมดลูก ขันภายนอกนี่ ถ้ามีรอยเย็บ รับประกันอยู่ แต่ว่าขันภายในอันนี้ หมอลำบ่รู้อีหลีครับเนาะทำความเข้าใจกับพี่น้องบ่รู้อีหลีภายในว่า
ครับ
มันเจ้าสิออกหรือบ่ออกจังซี่แหม
ครับครับมดลูก
เฮาก็บ่ฮู้แม่นครับ
บ่รับประกันมดลูกเนาะ
แม่นครับ
ส่งได้ไกลปานใดครับ
ระยะส่งก็120โลหรือ
นี่
คุยกันพี่น้องกับหมอลำคุยกันเหมาจ่ายก็ได้
ครับ ครับ
ครับ
ครับต่อจากนี้ไปราคาครับพี่น้องมักตัวใดโทรมาครับหรือเหมา2ตัว3ตัวเบอร์ใดกับเบอร์ใดก็ได้เนาะ
แม่นครับ
ใส่เป็นคู่เป็นคู่ไปก็ได้ครับต่อได้หลายเนาะพี่น้องเนาะครับเบิ่งกันตัวแรกเบอร์แรกครับเบอร์แรกครับสีแดงจึงครึ่งนะครับเนาะเบอร์ที่1ตัวที่1ครับราคาเปิดไลฟ์เลยครับ
ครับ ราคาแม่นี่เปิดไว้ 46,000
46,000พี่น้อง
แม่นครับ
46,000 แดงๆจึงคืงสีสูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง150อยู่ครับ
สูงอยู่150บ่ธรรมดาครับ
งัวสาวทองแรกครับ
เป็นงัวสาวท้องแรก
ท้อง
ท้อง
4 เดือนท้อง KF31
4 เดือนกับ KF31
มีชิปตรวจเอกสารครบ
นี่ครับ บัดนี้ว่าเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บอ้าวดี ดี นมดี หนังดีหน้าดี เบิ่งบรรทัดครับพี่น้อง โอ้โค่นหางไงครับเครื่องดำปื้อๆครับ ฝ้อยหาง อูรัวครับฝ้อยหางอูรัวโอ้หอดเรียบร้อยมัดไปตัวนี้ฝ้อยหางเนาะ อู้สูง150บ่ธรรมดาครับในราคานี้เนาะท้องพี่น้องเอาไปรุ่นแค่เพจด้วยครับเด้อ รับประกันท้องให้เรียบร้อยนะครับนี่ที่เบอร์ที่1เนาะ
ครับ
บานนี้มาไล่เบอร์ที่2เลยครับ เบอร์ที่2นี่น่าจะเป็นง้อหัวโลน หัวลุน นั่นครับเขานี่เห็นน้อยๆโพ่นหน่อยๆก็ซื้อว่าให้เพิ่นโลนหรอเนาะ
เห็นหน่อยๆผู้หน่อยๆ ครับ
แม่นี่สีแดงจึงคือครับเป็นง้อทองคือง้อสาวครับ
ท้อง7 เดือน
แม่นี่ท้อง7 เดือนกับพอ
กับ31คือกันงัวคอกเดียวกันครับ
โอ้ท้อง7 เดือนกับ KF31 ครับบานี้ราคาเปิดไลฟ์เลยครับ
46,000คือกันครับ
46,000 พี่น้อง เบอร์2ครับท้อง7 เดือนกับ KF31 เปิดไว้ 46,000 ความสูงครับ
ความสูง ตัวนี้150ลบอยู่
เอา ถอยมาเนาะ
ถอยมาแน่ครับ
เอา45ขึ้นกันแล้วกัน
45ขึ้นเห็นครับ
45ขึ้นเนาะ
ครับ
อะไรเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับพี่น้องผ้าเบิ่งตำหนิดีโคตรนะครับเนาะ คอแข้งขาเล็บบ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีเปื่อยน้ำแต่น้ำด่างเห็นชัดเจนนมเรียวๆน้อยๆเป็นทองแรกเนาะ
ครับ
โค่นหางไงเครื่องอมครับแม่นี่โค่นหางไงหนาๆอวบๆครับ ลำหางถือว่าสวยไฟหางใส่ได้ครับ นี่ด้านนี้ครับเป็นนวดหนังหนาๆจักหน่อยนะครับเด้อนี่ โพนพอดีพอดีสีแดงมันถ่ายกระลามๆครับกับเนื้อมันเป็นน้อยเป็นร่อน นี่คือเบอร์ที่3ครับขันแม่นพี่น้องมักอยากได้ก็ โทรมานะครับเนาะนี่ บ่มีตำหนิครับเบิ่งแล้ว บัดนี้เบิ่งเบอร์ที่3ครับ เบอร์ที่3เห็นบันท้ายเอเนียอยู่นี่นะครับเนาะราคา หลายมันเลยครับเบอร์ที่3
46,000คือกันครับ
46,000
ครับ
เบอร์1เบอร์2เบอร์3ครับราคา46,000แม่นบ่ครับ
ท้อง5 เดือนแม่นครับ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนก็พอได้ครับ
31คือกันครับ
เบอร์1เบอร์2เบอร์3ท้องกับ31มัดสุโต
ครับ
โตที่3จักเดือนครับ
5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนกับ KF31 ความสูงครับบัดนี้
ความสูง150อยู่
น่าจะเห็นเนาะ
เห็นครับ
หลังเป๋ครับอันนี้หลังเป๋เอเลียดเนื้อลายครับบ้านกล้ามขากล้ามเนื้อครับตูนนุ่นสวดออกมาครับบรรทายงามแม่นี่เนาะ
ครับ
วันนี้มาเบิ้ง หน้าตาเป็นง้อลูกได้ครับในท้องนี่
เป็นงัวลูกที่2ครับ
เป็นง้อลูกที่2พี่น้องได้ไปรุ่นเชฟเพชรครับ
ครับ
เบิ้งน้ำไตน้ำล่างเบิ้งคอเบิ้งเล็บเบิ้งขาครับเบิ้งลึงครับเบิ้งนมพี่น้อง โอ้ฝ้อยหางมานี่ไม่เหี้ยมเนี่ยฝ้อยหาง โอ้ลวดตีถือกล้องเร็วกันพูดนะครับฝ้อยหาง ปื๊ดดูดินครับฝ้อยหางไหม นมนี่ แหลมปิลิตปลาลูกระเบิด พูดอ่ะ มันถ่ายสวยครับอันนี้มันถ่ายสวยเบอร์ที่3นะครับเด้อ มันถ่ายงามๆครับนี่นะครับเนาะ นี่สวยครับมันเบอร์ที่3เนี่ย หลังนี่เป๊ะเลียดครับลูกออกมาคือสินหนาคือแม่เนาะ
เป็นงัวดูกหมูเลี้ยงง่ายครับปากกว้าง
ครับต่อมาเบอร์ที่4ครับแดงจึงคือครับบัตร มือนี้มีแต่แดงๆเลยครับเด้อ เบอร์4ราคาหลายเป็นไงครับ
43,000ครับ
43,000หลักสี่เลยมั้ย
ท้องสิเข้า3 เดือน
เบอร์ที่4ทองสี่เข่า3 เดือนกับทอง2 เดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
กับพ่อใดครับ
ล็อกกี้ครับ
ทองซาสีเข่า3 เดือนเจ้าล็อกกี้ความสูงครับ
ความสูง145บวกครับ
ความสูงอยู่145บวก
ครับ
ลำโตยาวบรรทายเบอเปิงเซิงดีครับกล้ามเนื้อโค่นขาครับนมแหลมแหลมพี่น้อง คอขาเล็บนี่โอ้คองามด้วยครับตัวนี้เล็บก็งามสักจึกเลยครับนี่
เป็นงัวสาวท้องแรกครับ
เป็นงวดทองแหลกให้กันครับ
แม่นครับ
นี่เขากับพ่อติปีนี่เนาะ
ครับ
นี่เป็นงวดทองแหลกด้วยครับเด้อปากใน หนอกตั้งโจโก้ครับหลังตรง นมนี่บ่มีติงเนาะครับเนาะนี่
ครับ
เห็นดูนี่ คอแข้งขากับบ่มีบาดไม่แผลไม่เปื่อยครับเอาละครับพี่น้อง รุ่นแค่เพศครับเด็ดไปรุ่นกันแค่เพศ คือเบอร์ที่4นะครับเนาะ ต่อมาเบอร์ที่5เนาะ เบอร์ที่5นี่เป็นงวดทองงวดสาวครับ
ท้องคือกันครับ
เป็นงวดทองจากเดือนก็พอได้ครับ
ท้องวีโก้2 ล้านครับ
ตัวนี้ทองกับวีโก้2 ล้านนี่ครับเด้อ บัดนี้ตัวนี้นี่สูงหลายปานใดครับ
สูง150บวกครับบวกลบ
สูง 150บวกเลยพี่น้องมีแต่150บวกเลยมื้อนี้ครับ บ่แม่นบ่100บวกอะเฉียดๆเนาะ
ครับ
เบอร์ที่5ครับ ราคาครับ
ราคา42,000ครับ
42,000 พี่น้องเป็นงวดทองไหนครับในทองนี่
ครับ เป็นงัวสาวท้องแรกเลย
โอ้มื้อนี้มีแต่สดๆตัวนี้แหม
ครับ
สาวทองแรกพะนะ เบิ่งหน้าตาครับคุณยังเชื่องได้ครับแล้วตามีมือนี่ ที่กระทบมาหน่อยนึงเนาะ
ครับ
โค้งสางไงครับดูไงโค้งสางไงบือเรื่องเง่าย้อนโอนต้นครับ หลังเพิ่นนี่เป็นห้อย แม่งจอหรือ
คือมันเป็น
โรคพยาธิผิวหนัง
พยาธิผิวหนังครับ
แต่ว่าฉีดยาแล้วเนาะ
แม้นฉีดเรียบร้อยนะครับ
บันท้ายเบอะเปิงเซิงครับกล้ามเนื้อออกเป็นมัดเป็นร่อนครับขาลำลามเปิ้นขาใหญ่ครับเล็บคอดีบ่มีเปื่อยบ่มีบาดบ่มีแผลนะครับเนาะ นี่ อู้ไปรุ่นเอาลูกเด้อครับเด้อรุ่นแค่เพศเนาะ
ครับ
เล่นไปว่าเพิ่นใช้เพศแม่หรือเพศผู้แค่นั้นนะครับ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่5นะครับเนาะ ต่อมาเบอร์ที่6ครับ เบอร์ที่6นี่ก็แดงคักแดงแน่คือกันบัดนี้ โอ้มื้อนี้พี่น้องจุใจเลยมื้อนี้ ผู้ใดมักงัวแดงจุใจครับตัวนี้บ้านมันหัวกินครับ ตัวนี้เปิดราคาเวลาใดครับ
เปิดราคาอยู่39,000ครับ
เบอร์ที่6เนาะ
แม่นครับ
39,000
ครับท้อง5 เดือนสิเข้า6 เดือน
ท้อง 5 เดือนสิกับ6
ท้อง
เดือนก็พอได้ครับ
K68 ครับ
กับ KF68
ครับ
ไม่เงี้ยเลยครับตัวนี้หน้าตั้งดีครับผมเนาะ เริ่มสิฮ้อนแดดแล้วพี่น้อง มื้อนี้แดดดีดีครับ หลังจากเข้าบ่พอแดดมาโดนแล้ว ราคาใดก็ครับ
39,000ครับ
39,000ทองที่ใดก่อนในทองนี่
งัวสาวท้องแรกครับ
เท้าทองแรก
แม่นครับ
สูงครับความสูง
สูง145ครับ
สูง145
ครับ
เครื่องดำ โค่นหางไงนี่ครับเด้อนี่สูง145โค่นหางไงลำหางถือว่าสวยเนาะลำหางตรงฝ้อยหางก็โอเค เล็บคอครับพี่น้อง เล็บคอ ข้อนี่บ่มีบาดบ่มีเปื่อยเด้อครับเด้อ หน้าขาดำดีๆแม่นี่ วิเรื่องเห็นนี่ครับนี่นมนี่ มีติ่งบ่ แต่นมหั
บ่มีติ่งครับ
วทางนี้น้อยเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
หัวทางนึงใหญ่ นั่นมันเป็นธรรมชาติของมันเนาะ
ครับ
น้อยหัวเดียวครับตรงนั้นเสมอกัน นะพี่น้องได้ไปกันรุ่นกันแชร์เพจเนาะ นี่ครับนี่ เบอร์ที่6เนาะ
เบอร์6ครับ
บัดนี้ต่อมานี่เบอร์ที่7เบอร์ที่7เป็นงวดสาวน้อยจักเดือนครับนี่
เป็นสาวน้อยครับ ครับ สิเข้า10 เดือนแล้วครับ
สิเข่า10 เดือนโอ
ครับ
้ ห้อยมันเป็นลำปีนบ่นี่แผลนี่
เป็นลำปีเซาแล้วเป็นตุ้มเดียวครับ
ตุ้มเดียวเนี่ย
มันสิหลุดแล้วครับเนี่ย
โอ้มันสิรุนแล้วครับพี่น้องนี่
นี่ละมองตำหนิครับ
ให้เป็นลำปีอยู่นี่ครับนี่
มันสิหลุดแล้วครับ
มันสิรุนแล้วมันจับเกล็ดแล้วเนาะ
ครับ บ่มีลามแม่นครับ
จักเดือนครับสาวน้อยตัวนี้
10 เดือนกว่าครับ
10 เดือนราคาดีครับ
ราคาอยู่ 23,000 ครับ ครับ
23,000เอาละพี่น้องครับได้งัวสาวน้อยงามๆแดงๆไปเลี้ยงด้วยครับเนาะ
ครับ
23,000นี่คอขาแข็งด้วยครับเด้อ น้ำใต้น้ำล่างมือลึงนี่ครับอ้าว ก็ถือว่าแดงงามดีเนาะ
ครับ
ตำนี้มองเดียวครับ นี่ ตำนี้ก็คือเพิ่นไก่ขัวออกแล้วเนาะเก็ดไก่ขัวออกแล้ว
แม่นครับมันแห้งมันเซาแล้วครับ บ่มีปัญหานะบ่ลาม
เบอร์ที่ 8ครับบัดนี้
ครับ
เบอร์ที่8นี่โอ้เป็นตาเลี้ยงตัวหนังหนาตัวนี้ไหม
เป็นงัวสาวพร้อมผสม
เป็นงัวหนังหนาขางามครับยืนดีบรรทายลามครับ
ครับ
เนื้อ เลยเหรอครับงัวตัวนี้ พุ่นอะโค่นหาง เครื่องดำปื้อล่ามเลิกครับเครื่องอ่ะ บรรทายลามครับกล้ามเนื้อเป็นมัดครับเปื้อนขาใหญ่ครับคอแข้งขาเล็บดี มือลึงย้อนโอนต้นครับโอ้ไม่นี่เป็นตาเลี้ยงเด้อนี่ครับนี่สูงน่าจะ140ถึงไปครับ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
แม่นครับ
140เห็นนะครับงัวสาวพร้อมผสมครับราคาครับ
ราคาอยู่ 33,000 ครับ
33,000
ครับ
โอ้ตัวนี้หนังหนาเด้อพี่น้องเด้อครับแม่นผู้ใดได้ไปทับบนคือคักเนาะ
แม่นครับ
หนังหนาแบบนี้คือสิลูกคือสินาดี นี่พี่น้องนะ ขอทาด้วยครับตัวนี้ขอทา ครับแม่ลูกลูกผู้ของลูกแม่ครับนี่
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่พี่ลูกคนมาลีอยู่เพีย อายคน โอ้เขาไปเป๋ตัวไม่นี่นี่แม่ ขอบตาดำขอบหูดำครับ หน้าขาไม่ดำ ลูกแม่ ลูกใดเพิ่นละครับเนี่ย
ลูกสองนะครับตัวนี้
ลูกโตที่สองด้วยครับเด้อนี่
แม่นครับ
นี่ครับลูกตัวที่สองครับ จักเดือนแล้วครับเนี่ย
4 เดือนกว่าครับ
ลูกตัวที่สองได้4 เดือนกว่า
ครับ
มาอยู่น้ำมูเขา สูงกว่า420แล้วพี่น้องนี่ มา120งามอยู่ได้ตัวนี้หนังหนาเติบอยู่ครับนี่ หนังหนาดีข้อขาเล็บก็ดีเด้อครับเด้อว่าสาวหน่อยไหมนี่ นี่ วันนี้ผมจะพาไปเบิ่งแม่นะครับเนาะ นี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงหลายไปเลยครับ
สูง 130กว่าได้อยู่ครับ
ขาย35อยู่ดอก
35ได้อยู่ครับ
แป๊ะๆ104พุ่นละ
แม่นครับ
ลูกใดก่อนหัวลูกใดก่อน
เป็นงัวลูกสองตัวยืนครับ
โอ้ลูกสองตัวเห็นอยู่ห้องหันเนาะ
แม่นครับ
ราคาเด็กครับแม่ลูกเนี่ย
ราคา36,000ครับ
36,000
แม่นครับ
ถือก็ว่ามัน
ถือว่างัวมันครับ
อันนี้บ่แม่นเพิ่นให้เด้ครับ มันห้องน้ำลูก
หวงลูก
เออเพิ่นลูกมันแล่นไปหาหมู่เพิ่น
ครับ ครับ
โอ้เขาทานเด้อใบนี่บาทเนี่ยให้ลูก งามเติบของเพิ่นที่เห็นเด้ครับนี่ นี่ข้อขาเล็บก็บ่มีเปื่อยบ่มีบาดเนาะ
บ่ครับ
เอาหำอยู่หั่นล่ะครับช่างหัวมันเถาะเพิ่นเห็นคักก่อนละ นี่ คุณลูกพุ่นน่ะเพิ่นขึ้นน้ำลูกพุ่น
ลูกเรางามเด้
น่ะพุ่นน่ะ มา
ลูก
แล่นออกมาเบิ่ง
ยาวดี
เอออยู่น้ำแม่นี่แม่เนาะ บัดแม่ล่ะเอิ้นหาแตะลูกลูกบ่หัวซ่าแม่พุ่นน่ะ เฮ้ย อันนี้เบอร์ที่10แม่นบ่เบอร์ที่9ก่อน
เบอร์9ครับ
เบอร์9เนาะ
แม่นครับ
ครับแม่แยกลูกเด้อครับเด้อแม่นี่เป็นงอออกสี นวลๆเนาะ
สีนวลครับ
สีนวลๆได้ลูกมาจากตัวครับ
ได้ลูกตัวหนึ่งนะครับว่าลูกแรก
พาลูกหนึ่งตัว
แม่นครับ
ก็ถือว่าบ้านเถาท่านแจ้หรอก
บ่ครับ
เนื้อหนังดีอยู่เนาะ
ครับ
หนังดีหนังห่มหนาๆจังน้อยเด้อครับเด้อแม่นี่น้ำล่างก็ย้อนโอนโตนเด้อครับนี่ นี่คือเบอร์ที่ 10พาลูกมาหนึ่งโต
ครับ
ก็น่าจะแรงขึ้นแรงนี่ละเนาะ
ครับ
บ่โดนครับมันห้อยน้ำประจำเดือนออกกับตัวนี้
มันกำลังสิเริ่มสิเป็นสัตว์นะครับเริ่มจะขึ้นอีก
โค่นหางไงครับโค่นหางไงเล็บดี ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
25,000ครับ
25,000นี่พี่น้องนม เลี้ยวดีดีครับน้ำแหลมปิลิตดีดี25,000ครับเบอร์ที่10ครับพี่น้อง เป็นงัวแม่แยกลูกด้วยครับเด้อนี่ ครับบัดนี้มาเบิงประเภท แม่หัวโลนหัวโลนงามลูกหนาลึดตึดนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ แต่ว่าลูกห้อยเป็นลำปีได้พี่น้องเห็นไหมบ่
มัน
เป็นตุ่มๆไหมครับ
แม่นครับ
นี่ห้อยเป็นลำปีเนาะ
ครับ
ห้อยเป็นตุ่มอยู่ แต่ว่าลูกงามครับแม่นี่ลูกงามโค่นหาง โค่นขาใหญ่ครับพุ่นอ่ะ ป้าตัวนี้เปิ้นขาไหมกกขาใหญ่ครับแต่ตัวนี้ไหมเล็บสักจิกไม่ลูกพ่อใดครับนอนตัวนี้เนาะ
ลูก68
ตัวนี้ เปิ้
แม่นครับ
พี่น้อง ลำปีมันเศร้าไปเนี่ยมันยุบไปครับเนี่ย
ยุบแล้วครับ
โอ้ให้มันเป็นตะกี้หน่อยเนาะ
แม่นครับ
ก็ห้อยยุบไปได้ครับเนี่ย
มันเซาแล้ว
ห้อยมันเกิดขนมันบ่
แม่นครับ
นี่ครับมันห้อยเป็นลำปีแล้วห้อยมันเกิดขนขึ้นมาไหมพี่น้องนี่ไหมอู้ไม่นี่หนาด้วยครับเด้อนี่ เป็นว่าลูกแรกเนาะ
ครับ
แม่สูงหลายเป็นเด้ครับ
สูง150บวกอยู่
ปาดโอ้บ่เบิ่งคนบ่เบิ่งดากงัวน้อยตัวนี้ด้วยครับเบิ่ง หนังนี่หยุ่มติดมือเลยครับงัวตัวนี้ถ้าแม่น้ำเลี้ยงดีๆนี่เอ้ย นี่ครับห้อยขนเกิดแล้วเด้อครับนี่มันห้อยเป็นขนเกิดห้อยตุ่มขนเกิดแล้ว แม่กับงัวสีเหลืองๆเนาะ
ครับ
เครื่องอมแต่ว่าสูงครับแม่สูงเงา แม่สูงเงาหัวโล้นบางคอเล็บบ่ตำหนิเนาะ นั่นก็ถือว่าดี นี่มาเบิ่งดำนี่น้ำพี่น้อง นี่ หัวนี่ถือว่าโลนหลุดเนาะท่านมีเนาะ
แปรรุ่นพุ่นละครับ
ร้อยน่าจะ50กว่าพุ่นละแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
พุ่นละ ลูกสิคุ้มกินนมโอ้เพิ่นสิเศร้าให้ลูกกินนมมันตัวนี้
มันสิเริ่มขึ้นเริ่มสิเป็นสัตว์แล้วครับ
ราคาใดครับเนี่ย
ราคาอยู่55,000ครับ
55,000
ครับ
อ่ะพี่น้องครับแม่ลูกลูกแม่ ลูก68ห้อยเป็นลำปีเด้อครับเด้อ55,000แต่ว่าลูกงามบิลีเพิ่นนี่ นี่ครับเนี่ย ห้องเกิด นี่ครับนี่55,000ถือว่าถือเด้ ครับบัดนี้เบอร์ที่11เนาะ
ครับ
เบอร์11โอ้บักลูกหนาๆตัวนี้แม่
แม่นครับ
ลูกหนาตึบตัวนี้ ไม่ยิ้มครับ อยากให้เป็นตัวแม่มึงเด้เนี่ยหนาสิคนคือสิหยาดจังเท่านั้นนี่แม่ หนาครับเนื้อหลายองศาดี แต่ใครหำบ่ดำครับเป็นง้อผูแม่ลูกลูกผูด้วยครับเด้อลูกพ่อใดบุนี่
ลูก เอกสารเพิ่นก็บ่ยืนยันบ่มีแต่ว่าแม่มันท้อง
บ่มี บ้านนี้ เบอร์11นี่ แม่ลูกลูกผูซื้อ2ได้3เนาะ
ครับ
แม่ท้องกับพ่อใดครับ
CY133 ครับ
แม่ท้องกับ CY133 ในท้องนี่
ตัวสอง
ตัวที่ 2รุ่นแค่เพศเนาะ
แม่นครับ ครับ
คนหางดีเครื่องดีครับแม่นี่ข้อขาเล็บดีราคาเปิดเวลาเลยครับ
45,000ครับ
45,000ได้3โตพี่น้อง 45,000ได้3โตบ้าผมมักตัวลูกผูนี่เลยวะ จักเดือนกว่าครับลูกผูนี่
ลูกมันประมาณ4-7 เดือนกว่าครับ
17 เดือน
ครับ
เอ้ามานี่ครับ ขั้นผู้สิเอาตัวลูกเดียครับผู้สิเอาตัวแม่เดีย
ก็
ราคาบอกไว้บ่คือจังได
คุยกันหลังไมค์ <laughs> แม่นครับ
เอา แต่ว่าเฮาแยกให้มันบ่
แยกให้คือเก่าครับ
พี่น้องครับคันสิเอาตัวลูกว่าลูกมันหนาเอาตักก็ได้เด้อครับเด้อ ว่าแม่มันท้องแล้วสิเอาแต่แม่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าเฮาเงินเฮาบ่หลายไหม
แม่นสำหรับพี่น้องเงินหน่อยเนาะครับ
เอาตัวผู้โอ้เนื้อหลายครับตัวผู้ กำไรมาไว้ครับตัวนี้ ต่อมาเบอร์12เนาะ
ครับ
เบอร์12อ้าว ท้องไงเด้อครับตัวนี้12 13มันต้นตัวนี้เนาะ แม่นบ่
สามแม่นครับ
ท้องไงเด้อครับตัวนี้แต่ว่ามันหันสีคนบ่มักบ่สีจังซี่แม่มันว่าเท่าบดเด้เนาะ
ที่นี่ สิขาดทุนให้พี่น้องอยู่
ขอบตาดำขอบหูดำเด้อครับเครื่องดำน้ำใต้น้ำล่างนี่โอ้ยย้อนแห้งครับตัวนี้หนาแห้งครับตัวนี้นมลูกใดล่ะครับในท้องเนี่ย
ก็สองกับสาม
บ่2กับ 3เอาตี3ไปเลยครับแม่นว่า2 คนก็บ่เสียดอก
ตีไปโลดสามโลด แม่นครับ ครับ
เอา คลิปนี้ครับสิขายขาดทุนเลยครับ
ขายขาดด้วยครับ
ขายขาดหลายไปเลยครับ ราคา
36,000
36,000
เอาล้อมพี่น้อง36,000นะ
เอาทองบักใหญ่เลยครับ 36,000 นี่
แม่นครับ
โพนโอ้ตาลูกงามอยู่ดอกพี่น้องคุ้มอยู่36,000เอา
5 เดือนนะ
ทอง5 เดือน
แม่นครับ
ก็พอได้ก็ครับ
อ่า จำบ่ได้
เอา
แต่ว่ามีใบมีหลอดอยู่ บ่ฮู้ตันกับ CY172 นะ
มันจำบ่ได้
มันจำบ่ได้
มันก็หลายตัวเนาะ
มันหลายตัวครับ
คันบ่เขียนใส่ใบถือมาเบิ่งนำมันจำยากอยู่ดอก
แม่นครับแต่ว่าอยู่นี่ถ้าว่าท้องก็มีเอกสารใบหลอดครบหมด ครับ
อ่ะครับหมอลำครับสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ครับ ก็คือ ถ้างัวท้องอยู่นี่เดี๋ยวนี้เราใช้ หลักการไหมที่ ไปซื้อนำพี่น้องอยู่หน้าคอกก็ตรวจเอามานี่ก็ตรวจเวลาส่งให้พี่น้องก็ตรวจ
ตรวจให้เห็นซะก่อน
ครับตรวจให้เห็นมีชิปตรวจครับ
จังค่อยเอาไป
แม่นจังค่อยเอาไป
เอาพี่น้องนะครับเด้อ
ครับแต่ว่างัวอยู่นี่ก็ต่อรองได้
ขั้นทองนี่
ทุกตัว
เพิ่นสิตรวจแล้วก็วิดีโอคอลให้เบิ่ง
แม่นครับ แม่นครับ
จังค่อยสิบ่มีปัญหากัน
แม่นครับ
บ้านนี้ไปฮอดบ้านปึ๊บพี่น้องบ่เสียใจบ่
ตรวจดีก็ได้แต่ว่าพี่น้องออกค่าใช้จ่าย
ตรวจดีก็ได้ ต้องตรวจภายใน1 เดือนเนาะ
ภายใน1 เดือนครับ
ภายใน1 เดือนตรวจได้ครับคันไกล1 เดือนไปแล้วก็
ครับ
มันอาจจะ แท่งหรืออาจจะยังไปก็ได้
ครับ
เนาะ
เฮาก็บ่รับรู้นำกัน
ให้พี่น้อง ตรวจซะเนาะ
แม่นครับ
คันมันบ่ท้องจะค่อยเอาขึ้นมา
แม่นครับ
เอาครับบัดนี้
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับบัดนี้
เดี๋ยวก็ย้ำขอย้ำพี่น้องอีกทีนึงเนาะ ระบบมดลูกเนาะ คือ ทางผมนี่ บ่รับประกันภายในได้แต่ว่าคันมีรอยเย็บรอยหยังนี่คันเห็นนี่อันนี้รับประกันเลยครับทางนี้หมอลำก็บ่เข้ามาคือกันครับ
ครับมื้อนี้มีแม่ทองงามๆแดงๆมีแม่ลูกหนาๆ
ครับ
เป็นตาเลี้ยง ทุกตัวครับ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้ผมบรรนันทั่วมาล่ำสังกัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ